สวัสดีครับ ผมปณวิทย์ สอยเยี่ยมย่อง มชมชสี่ทับสามเลขที่แปดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้สมการค่าสมบูรณ์นะครับผม ซึ่งตอนนี้ครับ โจทย์เขาบอกว่าจงหาเซตคำตอบของค่า absolute สอง x บวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับผม ซึ่งเราก็จะใช้กฎข้อนี้มาช่วยมาช่วยในการแก้สมการนะครับ ก็คือ ค่าหนึ่งของ absolute เท่ากับ a นะครับผม เราก็จะอ้างได้ว่า ค่าหนึ่งเท่ากับ a หรือ ค่าหนึ่งเท่ากับลบ a นะครับผม ซึ่งเราก็จะสามารถอ้างได้ว่า เราจะสามารถอ้างได้ว่า สอง x บวกหนึ่งเท่ากับสามหรือ สอง x บวกหนึ่งเท่ากับลบสามนะครับผม เราก็จะแก้สมการปกติเลยนะครับผม เราจะมาดูข้อนี้กันก่อนนะครับผม สอง x ได้บวกหนึ่งมาลบสามก็จะได้ สอง x ก็จะเท่ากับหนึ่งนะครับผม เอาเหลือค่าหนึ่ง สอง x แยกบวกหนึ่งมาลบลบสามก็จะได้ลบสี่นะครับผม x เท่าจะเท่ากับลบสองนะครับผม เราก็จะได้คำตอบสองข้อนี้นะครับผม เราจะรู้ได้ไงว่าสองคำตอบนี้ถูกต้องนะครับผม เราก็เอาสองไว้นะครับผม มาแทนในสมการที่เราตั้งไว้นะครับผม เรามาดูตัวแรกกันก่อน สองคูณ x หรือก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับผม เป็นสองบวกหนึ่งเท่ากับสามถูกต้องนะครับผม แล้วก็อีกค่าหนึ่ง สอง x หรือก็คือลบสองไม่เอาสองคูณลบสองบวกหนึ่งเท่ากับลบสามนะครับผม ก็จะได้เป็นลบสี่บวกหนึ่งเท่ากับลบสามนะครับผม ก็จะได้ลบสามเหมือนกันเลยนะครับผม พิสูจน์นะครับว่าสองค่านี้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็สามารถสรุปได้ว่าเซตคำตอบของข้อนี้นะครับผม x เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ ลบ สองนะครับผม ตามนี้เลยครับผม